ไส้ไก่แล้วไส้ไก่รุ่นนี้จะมีไส้ไก่เพราะผมสั่งตรงมาเลย
เป็นไส้ไก่อะไรอะ
ของอิตาลี
อิตาลี
ครับเมืองอันตวน
และไก่นี่มันเป็นใช้ไก่อะไร
ไก่งวง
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 สวัสดีครับพบกับรายการ โกโลโกซิ่ง นะครับวันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับเป็นช่วง โกโลโกซิ่ง Artist นะครับก็จะพามาแบบเหมือนแบบสาระไม่มีสาระอะไรกันรวมๆกันไปกับเกี่ยวกับพวกพี่ๆในวงการดนตรีหรือไม่ก็วงการศิลปินดาราทั่วไปนะครับที่จะมาเจาะลึกว่าเขาใช้รถอะไรอะไรยังไงประมาณนี้นะครับแล้ววันนี้นะครับที่จะมาพบกับเราคือเรียกว่าเป็นนักดนตรีชื่อดังที่เป็นยูทูบเบอร์นักดนตรีหลายๆคนจะเคยเห็นนะครับว่าเขาเคยมีผลงานวากนะครับกะเพราไก่ไข่ดาวนะฮะ เดี๋ยวจะมาฟังกันตัวจริงว่า หลายๆคนอาจจะเจอลุคนี้ครับอาจจะจำไม่ได้ด้วยครับว่าเฮ้ยใช่พี่คนเดิมปะวะ <laughs> ว่าพี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปสำหรับพี่คนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพบกันเลยครับกับอาจารย์ม้าลายไปเลย
กระเป๋าหมูสับไก่ดาว กระเป๋าหมูสับไก่ดาว กระเป๋าหมูสับไก่ดาวไม่ใช่ตัวฝักยาวกองหนึ่ง กระเป๋าหมูสับไก่แดง กระเป๋าหมูสับไก่ดาว กระเป๋าหมูสับไก่ดาวไม่ใช่ตัวฝักยาวกองหนึ่ง
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับเขาแล้วครับพบกับอาจารย์ม้าลาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีครับอาจารย์ โอ้ยวันนี้มาลุกแบบผมสั้น
ต้องตัดผมฮะ
ทำไมครับอาจารย์
พอดีทำเดดล็อกแล้ว <laughs> ด้วยวัยอันสมควรต้องตัดฮะ
เพราะว่ามัน
<laughs> มันมันดึงหย่อมออกไปฮะ
มันดึงมันหัวจะหลุดออกแล้วใช่ไหมครับ
หลุดไปแล้วตอนนี้บางแล้ว
แล้วก็ไม่รู้จะไปสะบัดที่ไหนแล้วอยู่แต่บ้าน
บัดไปได้ได้มาได้มาเดี๋ยวพอกลับไปเล่นเดี๋ยวค่อย <laughs> ทำใหม่อะ
<laughs> โอ้โหเสียงอาจารย์หล่อครับวันนี้
เฮ้ยดอกจังปาไม่รู้สิบอ่ะ
อ่ะ อ่ะวันนี้รายการเราก็เป็นเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็รถยนต์อะไรยานพาหนะที่เราใช้ทุกวันนะครับว่ามารีวิวให้ดูว่ารถคันนี้แต่งเป็นยังไงอะไรบ้างยังไงวันนี้อาจารย์ม้าลายพารถอะไรมาครับเนี่ย
โอ้ ได้เลยครับ จักรยานฮะ ยาน
จักรยาน
<laughs> เกือบไม่ทันนะ จักรยานจักรยานนะฮะอันนี้ใช้มานานแล้ว
อย่าบอกนะใช้คันนี้ไปทำงานด้วย
นะฮะ ก็ปั่นไปฮะปั่นไปซื้อกับข้าวแถวเนี้ย <laughs> เกือบพูดย่อแน่
ซื้อกะเพราไก่ไข่ดาว
<laughs> ครับผม
เหมือนตามคลิปเลยนะ
นี่ฮะยี่ห้อเคป๊อปนะฮะนี่สีจะ
โอ้โห โอ้ย
สีจะเจ็บเลยเพราะเราตัวดำนะฮะขับกลางคืนเดี๋ยวหกล้อข้าไปแดก
สีเลสซิ่งมากเลยอ่ะอันนี้สีเขาเรียกว่าสีเขียวอะไรครับเนี่ย
ครับผม เขียวสะท้อนแสง
เขียวสะท้อนแสง
ครับมี speed หกอันแล้วหกเกียร์
อ่ะเดี๋ยวค่อยมารีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาจะพามาเจาะลึก
โอ้ยขัดใจอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพามาเจาะลึกอาจารย์อย่าเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวผมจะพาเจาะลึกผมของแต่งเยอะอันนี้
เฮ้ยได้เลยครับผมอย่าลืม
ของแต่งเยอะอ่ะ แนะนำตัวก่อนนะครับว่าพี่คือใคร
สวัสดีครับผมอาจารย์ม้าลายนะฮ ใครๆก็อาจจะเคยเห็นบ้างผ่านตาหรืออาจจะไม่เคยเห็นอาจจะรู้สึกว่าไอ้เฮียนี่ใครนะฮะ
ครับผม
ผมอาจารย์ม้าลายนะก็
อาจารย์ม้าลาย
อยู่ในคลิปแพรมๆฮะไปเรื่อยฮะก็เป็นอาจจะมีเพลงพวกเมทัลบริโภคอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นพวกแบบ
อืม
กะเพราไก่ไข่ดาว
เออผมเคยฟัง
อยากกินอาหมูสับไข่ดาวไม่ใส่ถั่วฝักยาวกล่องนึง
อืม เอ้ย
อาจจะเคยได้ยินนะฮะ
เคยได้ยินอยู่แล้วผมก็เคยได้ยิน
แล้วก็เป็นมือเบสนะฮะขาสั้นอยู่วงสามเสนเลเซอร์อยู่วงคิววงบิกินี่โอ้ย
เดี๋ยวพูดอย่างนี้ให้ทั้งคลิปนะกูจะรอฟัง
เฮ้ย
<laughs> ว่าจะจะเหนื่อยหรือเปล่า
คอกูเริ่มโป่งแล้วเนี่ย
อ่ะจักรยานคันนี้
ครับผม
ได้มายังไงครับอาจารย์
ก็ยืมน้ามาฮะจริงๆไม่ใช่ของผมแล้วแต่ขับนานซะจนน้ายกให้ไปเลยดีกว่านะครับ
ยืมน้ามาน้าให้มา
ครับ ครับน้าให้มาไม่ได้ซื้อเอง
การขับขี่สมรรถนะของมันดีไหมคันนี้
ดีครับจริงๆมันก็ยกหน้ายกหลังได้นะอยู่ที่ว่าเราจะแข็งแรงหรือเปล่าหรือว่าเราฝึกแบบไหนนะฮะถ้าเราฝึกแรงๆอ่ะ
อ่า เดี๋ยวมันเป็นสตันได้ด้วยเหรอ
แต่ได้เราจะขับลงบันไดก็ได้ถ้าใจได้แล้วก็แต่ตอนนี้มันสภาพไม่พร้อมอย่างแต่ เฮ้ยนี่คนเหี้ยเลย
โอ้ เหี้ยจริงไม่ใช่จักรยานนะอาจารย์ <laughs> คันนี้เคยมีวีรกรรมแบบพิเศษพิเศษไหมเกี่ยวกับมัน
เคยครับพอดีวันนั้นเนี่ยทำเพลงทำเพลงใหม่กับกับวงบิกีนี่
อ่ะ ครับผม ครับผม
แล้วเราโทรเรียกยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งให้มารับไม่มารถหมดรถหมดรถหมด
อ่า อ่า
เขาอาจจะกลัวอาจจะกลัวแบบว่าโดนปล้นโดนจี้อะไรไม่รู้นะ
ครับ ครับ
เราก็ไปไม่ได้รถที่บ้านก็ไม่มีทุกคนใช้หมดเลย
ครับ
หันซ้ายหันขวาเจอไอ้เขียวนี่แหละก็เลยปั่นไปบ้านเพื่อน <laughs> สูบลมเต็มเลยนะแต่ถึงหน้าหมู่บ้านยางแม่งฟาดแต่ออกมาแล้วเสียภาพไม่ได้
อ้าว
<laughs> ปั่นต่อไปถึงบ้านเพื่อนหกกิโล <laughs> ครับผมตีนแตกของจริงฮะ
หกกิโล ถามจริงหกกิโลเลยเหรอ
<laughs> หกกิโลครับตีนเปล่าเลยฮะ
ถือว่าได้ warm warm warm
ใช่วอลแต่ขากลับนั่งแท็กซี่กลับนะไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
หกกิโล
ปวดโต ครับหกกิโลวะ
และคันนี้ซ่อมไปกี่รอบแล้ว
ยังไม่เคยซ่อมเลยครับเพราะพังเสร็จปุ๊บก็จอดวางเอาไว้เลยฮะ
เรียกว่าใช้งานมือเดียว
มือเดียวเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีแค่จะต้องเปลี่ยนพวกแฮนด์อานเบรกล้อแล้วก็ตัวถังบันไดเกียร์นะฮะอาจจะต้องเปลี่ยนก็ซื้อใหม่
ไม่นี้วิ่งไปกี่โลแล้ว
ประมาณผมว่าไม่เกินสิบโลฮะก็ไปบ้านเพื่อนแล้วก็กลับใหม่นิดหน่อยใช้แค่ครั้งนั้นนะครับ
อ๋อ เออ ขอถามอาจารย์ม้าลายหน่อย
ถามเลยครับ
ถ้าอาจารย์รวยเป็นแบบร้อยล้านเลย
ครับ
อยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งอะที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะ
มอไซค์เหรอ
อาจารย์อยากได้รถอะไร
มอไซค์เหรอสี่แปดสิบนี่
ซี แปดสิบ Honda ซี
อ่า
แปดสิบ
อ่าเปิดนี่เลยเปิดเพลงคลาสสิกอะรักบ่แม่นดวงดาวเมื่อเผลาแสง เอารุ่นไปรษณีย์เลยก็ได้อะ
อ่ะแล้วถ้าเป็นรถยนต์ล่ะครับอาจารย์
รถยนต์ต้องนี่เลยรถเต่าโฟล์คสวาเกนอะไอ้ที่มันเป็นรถเต่าอะเคยเห็นในหนังไหม
อ่ะอ่ะ
ไอ้ที่มันเอาไปแข่งไอ้สีนั้นเลยอะ
เฮอร์บี้เฮอร์บี้
เฮอร์บี้เฮอร์บี้
เฮอร์บี้
เฮอร์บี้อะ
โอ้โห
เออขับแม่งเลยมันร้อยล้านเราซ่อมได้ตลอดทุกวันเลยนะเว้ย
โอ้โหอ่ะโอเคทีนี้ป่ะเรามาจะรีวิวและเจาะลึกกับเจ้า K-pop คันนี้
มาดิว่า
K-pop หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี
ครับผม
เริ่มจากของชุดหน้าก่อนครับอาจารย์
มีอะไรบ้าง
เราอาจจะห่างกันเป็นพิเศษนะเว้นระยะหน่อย
อ่า social
ใช่
dancing
social distancing
อ่าโซโซโซ
นะครับ
dancing
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวครับรถคู่ใจของอาจารย์ม้าลายให้ดูนะครับว่าโหเห็นสภาพที่บอกว่าขับไประยะทางหกกิโลแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างตกแต่งอะไรบ้างที่ทำไป เออหิวข้าวเลยเห็นตัด
วันนี้ไม่ค่อยมีเวลาฮะเลยเอาช่วงนี้ดูแลตัวเองหน่อย
ครับ อืมอ้าวอาจารย์
ครับผม
ขอถามหน่อยอ่าขอเริ่มจากช่วงหน้าเลยยางนี้เป็นยางอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นยางเรเดียลนะฮะสั่งตรงมาจากอเมริกานะฮะ
อุ้ยอเมริกาเลยเหรอ
เขาเรียกว่ายางอะไรนะยาง slick เหรอที่ไม่ค่อยมีดอกอะใช่ไหมเป็นยางทางเรียบอะเวลาเข้าโค้งเนี่ยเข้าโค้งนี่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยางลังเรียบ เออแต่ดอกไม่มีจริงนะ
เข้าโค้งนี่แป้เลยนะ
ดอกไม่มีเท่าไหร่แม่งใส่ลูกศรกลับด้านด้วย
<laughs> พี่วันนั้นพี่เมาพี่ใส่เอามาถ่ายขันน็อตนะ
อื
มันก็เลยกลับด้านอะ
ม แล้วก็ชุดเบรกนี่ชุดเบรกอะไรครับเนี่ย
ชุดเบรกจริงๆพี่ไม่รู้จักนะว่ามันคืออะไรอะส่วนใหญ่พี่ใช้ตีเบรกตลอดเลย
นะ โอ้โห มีไฟหน้าโอ้ย
พี่มือไวนะระวัง
เดี๋ยว อ๋อดินดินมันซุดดินมันซุดอาจารย์
เออ เดี๋ยวมันซุด
อ่ะชุดบน
ใช้น้ำบาดาลเยอะแล้วบอกเนี่ย
แฮนด์นี้ครับเป็นแฮนด์อะไรครับ
แฮนด์อันนี้มันเป็นยี่ห้อของน่าจะเป็นฝรั่งเศสฮะเป็นของโฟเก้
โฟเก้นะอู้ทรงนี่มันแบบรับรับดีนะ
ใช่เป็นรูปตัวทีฮะโฟเก้โฟเก้จะเป็นรูปตัวทีทำแต่รูปตัวทีไม่ทำรูปตัวยู
ใช่ กูเกลียดเสียงอาจารย์ที่หายเลยเหี้ย
ไม่ <laughs> รู้ กูไม่รู้ว่าทำไม
โอ้เบรกก็เป็นเบรกแบบว่าเล็กๆอืม
ไม่เคยใช้ไม่กล้าใช้นะฮะกลัวมันสึกหรอเลยไม่ใช้ปกติใช้ตีเบรกเอาอะ
อืมชุดสีเนี่ยครับอาจารย์ทำที่ไหนมาครับเนี่ย
อันนี้สั่งจากญี่ปุ่นนะฮะเป็น
อู้มันเป็นแบบว่า
เป็นสีสะท้อนแสง
มันมีความเป็น two-tone นะจะแบบเหลืองๆออกขาวๆอ๋อผมนึกว่า
ไม่ใช่ฮะอันนี้มันตากแดดนานนะ
<laughs> นึกว่านึกว่า
สีจริงเป็นสีไม่ได้ขอโทษทีฮะมันตากแดดนะ
โอ้โหเจ้าเคป๊อปคนนี้นะครับอ่ะบันไดเป็นบันไดอะไรเนี่ย
ปะโถ บันได บันไดอันนี้ผมซื้อมาจากสำเพ็งฮะ
สำเพ็ง
ครับพอดีมันหักครับผมก็เลยซื้อต่อครับ
แฮนด์มาจากฝรั่งเศสบันไดซื้อสำเพ็งได้ไงวะ
สำเพ็งมีขายลอง
อ่ะบอกครับอาจารย์อุ้ยเบาะเบาะเคป๊อป
search ในเน็ตดูเบาะอันนี้น่าจะ เออไม่ใช่ฮะอันนี้เบาะเบาะเป็นยี่ห้อของ Korea นะ
โอ้เป็น Korea คนละยี่ห้อเหรอ
Korea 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 ครับแต่เป็นตัวเคเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
ของนะ
มาถึงชุดเกียร์ครับอาจารย์
ชุดเกียร์นี้จะเป็นชุดเกียร์
โอ้เกียร์นี่สำคัญเลยเนี่ย
ใช่ครับของเอ่อรถอะไรนะยี่ห้อโลตัสหรือเปล่าไม่แน่ใจอะ
โอ้นี่เป็นเกียร์นี่เป็นเกียร์ชิมาโน่ครับอาจารย์มันของญี่ปุ่น
เออชิมาโน่เหรอ
ครับเป็นชิมาโน่
โอ้ดูจากฟันเฟืองนะแล้วก็มุมเฟืองมันน่าจะใช้ชิมาโน่อะ
กี่ speed ครับอาจารย์
หก speed ปั่น
หก speed
ปั่นกับลูกสะบ้าไปอยู่ข้างหลังเลยนะจะบอกให้อะไส้ไก่เออไส้ไก่รุ่นนี้จะมีไส้ไก่ครับผมสั่งตรงมาเลย
เป็นไส้ไก่อะไรอะ
ของอิตาลี
อิตาลี
ครับเมืองอันตวนว้าว
และไก่นี่มันใช้ไก่อะไร
ไก่งวงครับ
ไก่งวง
ไก่งวงที่
ตัวพี่ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับตัวเมียที่ถูกย่างกับลูกเออเขาเรียกว่าอะไรผลผลเลมอนนะครับ
อุ้ยชิบหาย น่ากลัว
แล้วไส้ไก่มาแล้วมาใส่มันแน่นมากเลยนะ
สุดยอดเลยอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้วันนี้นะครับได้รีวิวรถอาจารย์ม้าลายไปแล้วนะครับตัดเสร็จยังเนี่ยอาจารย์
เหลือเล็บตีนอีกอะจริงๆแล้วมันเหลือเล็บตีนนะ
เนี่ย เอาเอาเล็บตีนมาให้ตากล้องกินหน่อยได้ไหม
ผมอึดอัดมากเลยเวลาเล็บตีนยาวอะเห็นว่าไม่ได้ตัดนานแล้ว
นี่นะการตัดเล็บของอาจารย์ม้าลาย
เข้าเนื้อ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
โอเค อาจารย์ม้าลายมีทริคในการขับจักรยานแบบ professional ไหมครับ ช่วยแบบบอกบอกเพื่อนๆและแฟนรายการหน่อย
ผมมี trick ดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน
trick อะไรครับ
สาม trick ด้วยกันนะฮะ
trick แรกคือ
อันแรกเลยการเบรกมันเป็นการเบรกซึ่งแบบว่า
ช่วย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 นั่งแบบให้เห็นภาพนะ
การเบรกมันจะเป็นแบบว่าอันแรกเลยอะ
ครับผม
เอาตีนเบรกขาหน้าผมบอกแล้วไงผมไม่เคยใช้เบรกเนี่ยผมกลัว ใช่ครับก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนะผมถ่ายเอาไว้แล้วเมื่อกี้ วิธีการเบรกจักรยานนั้น มีด้วยกันทั้งหมดสองวิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่งนะครับ ถ้าเรา จะเบรกล้อหลัง เราจะต้องเอาขาที่ถนัดเนี่ย ละขึ้นไปวางไว้อย่างนี้ แล้วก็กดลงไปแรงๆตอนขี่ครับ ไปดูในภาพเลย ทีนี้เรามาดูวิธีการเบรกล้อหน้ากันนะครับ ง่ายๆครับ แค่เอาเท้าที่ถนัดนั้น แย่เข้าไปตรงนี้ครับ มันก็จะเบรกจึ๊กเลยฮะจึ๊กเลย <laughs> เราไปดูในวิดีโอครับ
อ่ะ trick ที่สามขึ้นยังไง
trick ที่สองก็ดีที่สองนี่วิธีการขึ้นจักรยานไงไอ้
อ่ะ trick ที่สอง trick ที่สอง
ไอ้หนวดนี่เบอร์แล้วอะอันแรกนะมันจะต้องขึ้นจักรยาน
trick ที่สองอาจารย์โชว์เลย
วิธีการขึ้นจักรยานก็จะมีแบบที่หนึ่ง
อืมหนึ่ง
อ่าแบบที่สองแบบที่ไปดูเอาเองแล้วกันเราไปดูวิธีการขึ้นจักรยานกันดีกว่านะครับ
แบบที่สอง
<laughs> มันก็มีด้วยกันสองวิธีนั่นแหละ วิธีที่หนึ่งนะฮะ จะดูห้าวหาญหน่อยดูพลังวังชา นะครับ ลองไปดูในเทปกันเลยนะครับว่าวิธีขึ้นที่หนึ่งนั้นขึ้นอย่างไรกัน <laughs> ทำท่าขึ้นแบบห้าวหาญแข็งแรงนะฮะมันแมนเลยนะฮะเราจะขึ้นเลยนะครับดูแข็งแรงมากนะครับยกขาขึ้นมานะฮะ กวาดไปไกลๆนะครับปึ๊บเหยียบบันไดนะฮะแล้วก็ปั่นไปครับ ปั่นไปฮะปั่นไปเรื่อยๆฮะ ปั่นปั่นไปฮะ บันไดหักฮะ ส่วนวิธีการขึ้นจักรยานในแบบที่สองนั้น จะเป็นแบบนุ่มนวลอ่อนหวาน สตรีหน้าหวานควรใช้วิธีนี้นะครับเราไปดูกันว่าขึ้นอย่างไร <laughs> เรามาลองดูกันว่าจะขึ้นอย่างไรให้น่ารักและอ่อนหวานนะครับ <laughs> ส่วนอันที่สามเนี่ย
ที่สาม
เป็นวิธีการสูบลม
คือการสูบลม
เอาไอ้เนี่ยใช่วิธีการสูบลมอะ คือคนอื่นมักจะเอาไอ้เหี้ยนี่ไปแหย่อะไรไม่รู้อะแต่จริงๆแล้วมันควรจะ
ครับผม
ใส่แค่นี้เองอะใช่แบบเนี้ยแบบเนี้ยเดี๋ยวเรา
ปั๊มปั๊มขึ้นลง
ไปดูเลยนะในที่มันมี และนี่คือนวัตกรรมระดับโลกนะครับที่สูบลม นะฮะปั่นจักรยานจะขาดไม่ได้เลยที่สูบลมครับ เราไปดูวิธีการสูบลมที่ถูกต้องกันดีกว่านะครับขั้นที่หนึ่งนะฮะ หยิบสูบขึ้นมานะครับขั้นที่สองอันนี้คือที่
Two thousand years later.
สูบลมนะฮะนึกชื่อตั้งนานแหละ <laughs> ไอ้ป้าเอ้ยนี่นะครับวิธีที่ถูกต้องนะฮะต้องเอาจุ๊บอันนี้เสียบเข้าไปในนี้อย่าเสียบเข้าปาก ตา จมูกไม่ได้นะฮะ <laughs> เสียบเข้าไปเลยโอ้แม่สาวน้อย <laughs> โอ้แม่สาวน้อยพี่จะปั๊มเธอขึ้นมา นี่คือการสูบลมที่ถูกต้องนะฮะพี่จะปั๊มเธอขึ้นมา ที่รักเธอต้องขึ้นมาที่รักที่รักเธอต้องขึ้นมาที่รัก <laughs> และนี่คือการสูบลมที่ถูกต้องนะครับ
โอเคโอ้วันนี้ถือว่าสนุกสนานนะครับ
เพลิดเพลินจำเริญใจ
สาระ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ครับ
โอเควันนี้นะครับผมมีของมาฝากอาจารย์ม้าลายด้วย นะครับอยากจะมอบให้อาจารย์ม้าลายที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเรามอบให้อาจารย์ม้าลายครับผม
เจ็ด
เป็นยังไง
Gologozing.
โอ้โห มีตัวเดียวในโลกนะอาจารย์
ทำไมอ่ะ
มีตัวเดียวในโลกเพราะทำให้อาจารย์แค่ตัวเดียวในโลกใช่
เพราะว่าเป็นเสื้อม้าลายอ่ะ อุ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ
คือคือผมอยากทำเก็บไว้คือสักวันหนึ่งถ้าอาจารย์ไม่อยู่พวกเราแล้วอ่ะมันจะ
ยังไม่ตาย <laughs> ยังอยู่อีกนานเลยนะดู
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์ม้าลายด้วยนะครับฝาก
ขอบคุณมากมาก
ช่อง YouTube ของอาจารย์ม้าลายหน่อยคือช่องอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
ก็พิมพ์นะ YouTube อาจารย์ม้าลายฮะ
อาจารย์ม้าลายเจอเลย
ม้าลายม้าลาย Channel นะฮะ Facebook ก็อาจารย์ม้าลายพิมพ์เจอเลยครับ
เจอเลยโอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมเข้ามาแชร์เข้ามาร่วมดูนะครับฝากช่องโกโลโกซิ่งไว้ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเรียบร้อยให้เรียบร้อยเลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอาจารย์ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
บ๊ายบาย
โอ้ยให้เสื้อกูเอาจักรยานกูไปเฉยเลยไอ้เหี้ย
ลงน้ำเลยอาจารย์
เปลี่ยนเกียร์ก่อน